ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวาจาของพระเป็นเจ้าเป็นแสงสว่างส่องทางคนที่กำลังจะ ถึงทางตัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน ถ้าเราได้เปิดพระวาจาของพระเป็นเจ้ารำพึงดูสิ่งที่พระองค์อยากจะพูดกับเราเราก็จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ในวันนี้ พระบุญเปาโลมาเทศอยู่ที่กรุงโรม และสิ่งที่ท่านเทศนั้นท่านก็บอกว่า พระเยซูเจ้านั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นคำตอบของทุกสังคม แล้วก็ เราสามารถที่จะ ไว้ใจใน ในองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าได้เสมอไปนะครับ สมัยนี้ก็เป็นสมัยที่ ตั้งคำถามอีกแล้วว่าพระเยซูเจ้านั้นมีตัวตนจริงหรือเปล่า พระเยซูเจ้าตายเพื่อพวกเราจริงหรือเปล่า และพระเยซูเจ้าอยู่ไหนทำไมปล่อยให้สังคมเราเละเทะอย่างนี้ บางที คำพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกว่า ทำไมพระองค์ถึงปล่อยให้สังคมเละเทะ ใครเป็นสังคมและใครปล่อยให้สังคมเละเทะ สังคมนั้นเป็นสังคมของมนุษย์ และที่ปล่อยเละเทะก็เพราะมนุษย์เราเนี่ยเละเทะพี่น้อง เขาถือคุณงามความดีหรือเปล่าล่ะ ถือคุณธรรมหรือเปล่าถือฤทธิกุศลหรือเปล่า หรือเห็นแก่สิ่งภายนอก วัตถุ แล้วก็ ความร่ำรวย แล้วก็ชื่อเสียง อันนี้ต่างหากที่ทำให้สังคมเละเทะ ไม่ใช่ ไม่ใช่องค์พระเยซูเจ้าที่ทำให้สังคมเละเทะนะครับ พวกยิวในสมัยของพระบุญเปาโลนั้น ก็ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้หรอก เพราะว่าศีลธรรมในยุคนั้นก็ยังอยู่ใน สิ่งที่ดีๆพอสมควร ไม่มียาบ้าไม่มีเรื่องการผิดศีลธรรมผิดผัวผิดเมีย การแต่งงานก็ ก็ส่วนมาก ก็จะอยู่เป็นผัวหนึ่งเมียเดียวไปจนตลอดชีวิต เพราะพ่อแม่สอนดีศาสนาก็ มุ่งมั่นจะให้ ทุกๆคนนั้นได้บรรลุถึงเป้าหมายของความรักคือความเป็นหนึ่งเดียว แต่เขาก็ถามว่าเอ๊ะ สมัยของเปาโลเนี่ย พวกเราพวกยิวบอกว่าพวกเรารอพระเมสสิยา มาตั้งนานแล้วทำไมอยู่ไหนพระองค์อยู่ไหนล่ะพระองค์ตอนนี้อยู่ไหนพระองค์ได้มาหรือยัง นักบุญเปาโลก็ตอบว่า พระองค์มาแล้ว พระองค์คือองค์พระเยซูเจ้า พระบุญเปาโลเอง ได้พยายามที่จะอธิบาย ให้เห็นว่ากว่าจะมาถึงสมัยพระเยซูเจ้านั้นพระคัมภีร์เดิมก็ได้ ได้อธิบายอะไรมากมายเหลือเกิน แล้วก็เมื่อมาถึงคล้ายๆกับว่าพระคัมภีร์เดิมนั้นก็จบ ศาสนายูดายหรือศาสนายูเดียวนั้นก็ไม่ได้เชื่อในองค์พระเยซูเจ้าแต่เป็นพวกเราเอง ที่เชื่อ ที่เชื่อว่าพระองค์ เป็นผู้ที่ประทานสายตาให้แก่คนตาบอด พวกเราเองที่เชื่อว่าพระองค์เป็นหนทางที่นำไปหาพระบิดาเมื่อคนคนหนึ่งนั้น หลงทิศหลงทางไปแล้ว พระองค์เป็น เสาหลักที่เราสามารถพึ่งพิงได้สำหรับคนที่อ่อนแอ พระองค์เป็น อาหารสำหรับ อาหารฝ่ายจิตเป็นต้นสำหรับคนที่มีความหิวกระหาย พระองค์ เป็นชีวิตที่ไม่มีไม่มีวันสิ้นสุดสำหรับคนที่ตายไป แล้วก็ สำหรับทุกคนนั้น พระองค์คือพระเยซูเจ้าที่เป็นเจ้านายของพวกเราแต่ละคน อันนี้ต่างหากพี่น้อง ที่ทำให้เราเข้าใจว่า นักบุญเปาโล เทศสอนสิ่งที่เรากำลังเชื่อ และเรากำลังปฏิบัติ ดังนั้นถ้าหากเรายึดพระเยซูเจ้าแล้ว ทุกอย่าง ก็ มีความหมาย น้อยลง เพราะว่า เมื่อเราได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต พวกเราอาจจะต้องเสียสละ เพื่อจะได้รักษาไว้ซึ่งคุณงามความดี มิตรภาพกับพระบิดาเจ้า แทนที่เราจะทำลายมิตรภาพด้วยการทำตามใจของตนเอง แต่เราจะพยายามที่จะ ให้พระเยซูเจ้านั้นเป็นศูนย์กลางของชีวิต ในปัจจุบันนี้เพื่อชีวิตนิรันดรของเราในโลกหน้า ส่วนในพระคัมภีร์ ที่เขียนโดยนักบุญจรนี้นะครับ ก็มีการถามว่า นักบุญ จร จะอยู่อีกนานไหม อันนี้เป็นคำถามของนักบุญเปโตร เพราะคิดว่านักบุญจรจะอยู่จนถึงวันพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาแต่เป็นความเข้าใจผิด เพราะพระเยซูเจ้าเองก็บอก ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ธุระของท่านที่จะถามเรื่องนี้ แต่ตายตายแน่ แล้วพระองค์จะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน และในที่สุดในหนังสือเล่มนี้ของนักบุญจรเนี่ยพระวรสารนักบุญจรเนี่ย ก็บอกว่า นี่คือศิษย์ที่เป็นพยานก็คือนักบุญจรที่เป็นพยานถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ได้เห็นพระเยซูเจ้ากระทำเห็นพระเยซูเจ้าพูดอะไรบ้าง ได้เขียนบันทึกไว้ พวกเราทราบว่า คำพยานของเขานั้นเป็นความจริง ยังมีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายที่พระเยซูเจ้าได้ทรงกระทำ ซึ่งถ้าจะเขียนลงไว้ในไว้ทีละเรื่องทั้งหมดข้าพเจ้าคิดว่าโลกทั้งโลกคงไม่พอบรรจุหนังสือที่ต้องเขียนนั้น แน่นอน แม้จะเป็นเวลาสามปีที่พระองค์ทำ สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้พูดสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้นนั้น พวกเขาเองซึ่งเป็นมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้เรื่องราวทั้งหมด บางทีพระเยซูเจ้าทำอัศจรรย์อย่างหนึ่งคนคิดอีกอย่างหนึ่ง แบบพวกฟาริสีเนี่ย ทำเป็นมองไม่เห็น อัศจรรย์ไม่มีบางทีก็เวลาที่เห็นพระองค์บอกไหนไหนเครื่องหมายอะไรที่ทำให้ท่านนะเป็นบอกว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้านั่นนะ มีตาแต่มองไม่เห็น หรือว่าไม่อยากจะเห็น ก็เลยทำให้ชีวิตของพวกฟาริสีเป็นชีวิตที่ น่าสงสารที่สุด เพราะว่ามีตาแต่ไม่เห็น มีหูแต่ไม่ได้ยิน อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเราก็ได้พี่น้อง ว่าคนในสมัยนี้ ถ้าพูดถึงความดีแล้วจะหลีกจะหนี บางที มีการถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องพระเรื่องเจ้า เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อคุณธรรมพวกเราก็จะหนีไปเปิดไปช่องอื่นเพื่อจะได้ดูดารา จะได้ดูนิยายน้ำเน่า ก็เพราะอะไรเพราะบางทีดูไปแล้วมันเตือนสติของเราทำให้เราไม่สบายใจบางคนพูด ทำไมจะต้องดูเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ แต่หารู้ไหมว่าเป็นเรื่องที่ เตือนสติของเรานั้นน่ะว่า เราเป็นใครกันแน่ จะไม่หลอกลวงตัวเองอยู่ทำไมวันแล้ววันเล่า หลอกลวงตนเองยังไม่พอหลอกลวงคนอื่นอีกว่านี่ฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความจริงไม่ใช่ เนี่ยอันตรายมากสำหรับชีวิตของคนคนหนึ่ง บางทีดูหน้าแล้ว เราก็ดูไม่ออกมาในรูปแบบของ คน ผู้ดีผูกเนคไท ใส่เสื้อมียี่ห้อรองเท้าก็ต้องมียี่ห้ออะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ไม่ดูเบื้องหลังแล้วโอ้โหมันคนละเรื่องเลย ฉะนั้นเราคริสตชนเราจะไม่แสดงละครต่อหน้าพระเจ้า เราจะไม่เสแสร้งว่าเราเป็น อย่างนั้นอย่างนี้ในเมื่อเราไม่เป็น ขอพระเจ้าประทานพระพรให้เราเป็นคนที่เรียบง่าย และ มี ความประพฤติที่ตรงกับใจของตัวเอง สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์